3. การเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร ผู้เข้ารับพระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์เข้ารับเป็นลำดับแรก ต่อด้วยบัณฑิตเกียรตินิยม และต่อด้วยบัณฑิตแต่ละคณะ เมื่อบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งคนแรกเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร ให้บัณฑิตทุกคนปรบมือเพื่อเป็นเกียรติ เมื่อถึงเวลาเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร อาจารย์ประจำคณะจะให้สัญญาณแก่บัณฑิตในแต่ละแถว ลุกขึ้นพร้อมกัน ให้ถวายความเคารพ แล้วหันซ้าย เดินออกมายืนด้านข้างของหอประชุม โดยหันหน้าเข้าหาเวที ในการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรบนเวที เมื่อบัณฑิตเดินมาถึงจุดดอกจันที่หนึ่งก่อนขึ้นบันไดเวที บัณฑิตคนแรกและคนต่อๆไปของคณะทำความเคารพ หันหน้าไปทางเวที แล้วเดินขึ้นไปบนเวที เพื่อรอคณบดีอ่านคำกราบบังคมทูล เมื่อคณบดีเริ่มอ่านคำกราบบังคมทูล บัณฑิตคนแรกและคนต่อไปของคณะเดินเป็นแถวตรง คล่อมตามแนวเส้นยาวบนเวที บนเวทีให้บัณฑิตเดินชิดกันให้มากที่สุด ครุยชนครุยไปถึงจุดดอกจันที่สองบนเวที ทำความเคารพแล้วเดินต่อไปตามแนวเส้น ให้ชิดกันให้มากที่สุด จนถึงสุดแนวเส้น เมื่อคณบดีขานชื่อ ให้บัณฑิตก้าวเท้าชิดกัน เหยียบบนจุดเครื่องหมายที่กำหนดไว้ ซึ่งเป็นจุดหน้าที่ประทับ พร้อมยื่นมือรับพระราชทานปริญญาบัตร ม้วนมือเข้าถือปริญญาบัตรแนบอก จากนั้นก้าวเท้าถอยหลัง 5-6 ก้าว โดยเฉียงออกไปทางขวามือของตนเอง ประมาณ 45 องศา มายังจุดดอกจันที่ 3 ชิดเท้าทำความเคารพ หมุนขวา เดินลงบันได มือขวายังคงถือปริญญาบัตรแนบอก ไม่เอาลงจนกว่าจะถึงที่นั่งของบัณฑิต และไม่เดินแกว่งแขน เมื่อเดินถึงหัวแถวที่นั่ง ให้ถวายความเคารพก่อนเดินเข้าที่นั่งทุกครั้ง เมื่อถึงที่นั่ง ให้ถวายความเคารพอีกครั้งก่อนนั่งลง และให้ถือปริญญาบัตรแนบอกไว้ตลอดเวลา จนกว่าจะเสร็จพิธีพระราชทานปริญญาบัตร พิธีพระราชทานปริญญาบัตรจะใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมง โดยไม่อนุญาตให้บัณฑิตออกนอกห้องประชุม ดังนั้น บัณฑิตจะต้องทำธุระส่วนตัวให้เรียบร้อย ก่อนเวลาเดินแถวเข้าหอประชุม เมื่อเสด็จพระราชดำเนินเข้าสู่ภายในหอประชุม ดนตรีบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี ให้บัณฑิตยืนตรงถวายความเคารพ หลังจากทรงบูชาพระและเสด็จพระราชดำเนินไปประทับพระราชอาสน์ บัณฑิตทั้งหมดถวายความเคารพแล้วจึงนั่งลง เมื่อบัณฑิตคนสุดท้ายเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรลงจากเวทีแล้ว ผู้แทนบัณฑิตเดินไปยังไมโครโฟนด้านหน้าเวที บัณฑิตทั้งหมดลุกขึ้นยืนและถวายความเคารพพร้อมกัน
ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทราบฝ่าละอองพระบาท
มือถือปริญญาบัตรเฉียงแนบอก
ข้าพระพุทธเจ้า
ผู้แทนบัณฑิตนำถวายกล่าวคำปฏิญาณ
จักเทิดทูนและจงรักภักดีต่อ
บัณฑิตทุกคนกล่าวตาม เมื่อผู้แทนบัณฑิตจบคำกราบบังคมทูลด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ให้บัณฑิตทุกคนถวายความเคารพพร้อมกัน แล้วยืนตรงรับพระราชทานพระราโชวาท
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ข้าพเจ้ามาปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัย Ramkhamhaeng อีกวาระหนึ่ง ในพระปรมาภิไธยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขออวยพรให้บัณฑิตใหม่ทุกคนและทุกท่านที่มาร่วมในพิธีนี้ ประสบความสุขความสำเร็จและความเจริญสวัสดีโดยทั่วกัน
เมื่อจบพระราโชวาทแล้ว ให้บัณฑิตทุกคนถวายความเคารพ เมื่อมีเสียงดนตรีดังนำขึ้น ให้บัณฑิตเปล่งเสียงร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีพร้อมกันดังๆ จบแล้วถวายความเคารพพร้อมกัน เมื่อเสร็จพิธี สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จะลาพระ และเสด็จพระราชดำเนินออกจากห้องประชุม ให้บัณฑิตทุกคนถวายความเคารพ แล้วหันแถวเข้าสู่ทางเสด็จพระราชดำเนิน รอจนกว่าจะเสด็จพระราชดำเนินผ่านพ้นหอประชุม และเพลงสรรเสริญพระบารมีจบ บัณฑิตจะออกจากหอประชุมอย่างเป็นระเบียบ ตัวอย่างการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรที่ไม่ถูกต้อง บัณฑิตยืนไม่เหยียบจุดเครื่องหมายที่กำหนดไว้หน้าพระที่นั่งเวลาเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร บัณฑิตไม่เดินคร่อมเส้นที่กำหนดไว้บนเวที บัณฑิตเดินห่างหน้าพระที่นั่งทำให้เข้ารับช้า ก้าวเท้าถอยหลังสั้น เมื่อถอยออกทำให้ชิดกับคนที่กำลังเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรทำให้ได้ภาพถ่ายที่ไม่สวยงาม พื้นรองเท้าหลุดบนเวที ทำผมปิดหน้าด้านซ้ายทำให้ได้ภาพไม่สวย ธนบัตรและกระดาษทิชชู่หล่นบนเวที ขอให้บัณฑิตทุกคนเอาใจใส่ในการฝึกซ้อม เพื่อให้สามารถเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรได้อย่างถูกต้อง คล่องแคล่ว และเป็นระเบียบ เพื่อชื่อเสียงและเกียรติคุณของบัณฑิต และมหาวิทยาลัย Ramkhamhaeng ของเรา มหาวิทยาลัย Ramkhamhaeng ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินมาพระราชทานปริญญาบัตรให้แก่บัณฑิตลูกพ่อขุน ตั้งแต่รุ่นที่ 1 ถึงรุ่นที่ 7 และได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเป็นผู้แทนพระองค์เสด็จพระราชดำเนินมาพระราชทานปริญญาบัตรให้แก่บัณฑิตของมหาวิทยาลัย Ramkhamhaeng เป็นประจำทุกปี นับตั้งแต่รุ่นที่ 8 เป็นต้นมา พิธีพระราชทานปริญญาบัตรจึงเป็นพิธีการที่มีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับมหาวิทยาลัย Ramkhamhaeng และบัณฑิตทุกคน เพราะเป็นวันมหามงคลแห่งชีวิต ที่บัณฑิตทุกคนจะได้มีโอกาสเข้าเฝ้าอย่างใกล้ชิด และเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรจากพระหัตถ์ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรจึงเป็นโอกาสดีที่บัณฑิต Ramkhamhaeng ทุกคน จะได้ร่วมกันแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ด้วยการปฏิบัติตนให้ถูกต้องเหมาะสม โดยปฏิบัติตามระเบียบการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรตามที่มหาวิทยาลัย Ramkhamhaeng กำหนด บัณฑิตที่ขึ้นทะเบียนบัณฑิตแล้ว และประสงค์ที่จะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรจะต้องเข้ารับการฝึกซ้อม บัณฑิตที่ไม่เข้ารับการฝึกซ้อมไม่มีสิทธิ์เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในวันจริง บัณฑิตที่สาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติฝึกซ้อมณสาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติจังหวัดของตน ตามวันเวลาที่มหาวิทยาลัยกำหนด และบัณฑิตโครงการพิเศษส่วนภูมิภาค ฝึกซ้อมตามวันเวลาและสถานที่ที่โครงการกำหนด การฝึกซ้อมที่อาคารหอประชุมพ่อขุน Ramkhamhaeng มหาราช บัณฑิตทุกคนต้องไปรายงานตัวที่อาคารกงไกรลาศหรือ KLB ตามวันเวลาที่มหาวิทยาลัยกำหนด บัณฑิตที่ซ้อมใหญ่คาบเช้าต้องรายงานตัวก่อนเวลา 5 นาฬิกา ส่วนบัณฑิตที่ซ้อมใหญ่คาบบ่ายต้องรายงานตัวก่อนเวลา 9 นาฬิกา ข้อปฏิบัติเกี่ยวกับการแต่งกายในวันเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร บัณฑิตชายแต่งกายชุดสูทสากลสีดำ สีน้ำเงินเข้ม หรือสีกรมท่า ไม่มีลวดลาย เสื้อเชิ้ตแขนยาวสีขาว ผูกเนคไทลายฉลอมของมหาวิทยาลัย Ramkhamhaeng เท่านั้น ไม่สวมแว่นตาดำหรือสีเข้ม และต้องเป็นแบบสุภาพ ตัดผมทรงสุภาพ ไม่อนุญาตให้ทำทรงผมตามแฟชั่นหรือทำสีผม สวมรองเท้าหนังสีดำแบบหุ้มส้น ไม่มีลวดลาย และสวมถุงเท้าสีดำ สวมครุยวิทยาฐานะ ไม่สวมหมวก ไม่อนุญาตให้ติดดอกไม้หรือกลัดสิ่งประดับใดๆ บนครุยวิทยาฐานะ บัณฑิตหญิง แต่งกายเครื่องแบบชุดนักศึกษาหญิง กลัดกระดุมคอ สำหรับมหาบัณฑิตและดุษฎีบัณฑิต อนุญาตให้แต่งกายชุดสูทสากลสีดำ สีน้ำเงินเข้ม หรือสีกรมท่า ไม่มีลวดลาย บัณฑิตต้องไม่สวมแว่นตาดำหรือสีเข้ม และต้องเป็นแบบสุภาพ ให้ทำผมทรงสุภาพ ถ้าผมยาวให้รวบผมหรือใช้กิ๊บสีดำติดผมให้เรียบร้อย ไม่อนุญาตให้ทำทรงผมตามแฟชั่น หรือผมทรงสูง หรือทำสีผม ติดโบหรือดอกไม้ หรือสวมมาลาดอกไม้บนศีรษะ สวมรองเท้าหนังสีดำแบบหุ้มส้น ไม่มีลวดลาย ส้นไม่สูงมาก ต้องสวมถุงน่องยาวแบบเต็มตัว สีเนื้อ ไม่มีลวดลาย ในวันฝึกซ้อม บัณฑิตควรสวมรองเท้าที่ใช้ในวันรับจริง เพื่อให้เกิดความคุ้นเคย ทั้งนี้เพื่อการทรงตัวที่ดีในเวลาเดิน ถวายความเคารพ และรับพระราชทานปริญญาบัตร สวมครุยวิทยาฐานะ ไม่สวมหมวก ไม่อนุญาตให้ติดดอกไม้หรือกลัดสิ่งประดับใดๆ บนครุยวิทยาฐานะ บัณฑิตชายและบัณฑิตหญิงที่เป็นข้าราชการ แต่งเครื่องแบบปกติขาวได้ ส่วนบัณฑิตที่เป็นทหาร ตำรวจที่แต่งเครื่องแบบปกติขาว ให้คาดกระบี่ ถือถุงมือ และสวมครุยวิทยาฐานะ ครุยวิทยาฐานะ ประกอบด้วย เข็มพ่อขุน Ramkhamhaeng ติดบนแถบสีคณะ บริเวณหน้าอกด้านซ้าย ที่แขนทั้งสองด้านและฮูดด้านหลัง ต้องมีแถบบอกระดับปริญญาตรงกันดังนี้ บัณฑิตปริญญาตรีมีแถบ1แถบ บัณฑิตชั้นปริญญาโทมีแถบ2แถบ และบัณฑิตชั้นปริญญาเอกมีแถบ3แถบ ข้อห้ามบัณฑิตในการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร 1. ไม่อนุญาตให้ใส่นาฬิกาและเครื่องประดับทุกชนิดเข้าหอประชุม 2. ไม่อนุญาตให้นำโทรศัพท์ เครื่องมือสื่อสาร กล้องถ่ายภาพ พวงกุญแจ เหรียญสตางค์ บุหรี่ ไฟแช็ก ยาดม ยาอม หมากฝรั่ง เครื่องสำอาง กระดาษซับหน้า กระดาษทิชชู่ ปากกา คัตเตอร์ กระเป๋าถือ เข้าหอประชุมโดยเด็ดขาด ข้อปฏิบัติเรื่องการรับพระราชทานปริญญาบัตร บัณฑิตต้องไปรายงานตัวกับคณะที่สังกัด พร้อมส่งรูปถ่ายขนาด 2 นิ้ว 2 รูป ตรวจสอบรายชื่อและลำดับที่ตามประกาศของคณะที่ตนสังกัด พร้อมรับข้อปฏิบัติในการรับพระราชทานปริญญาบัตรไปศึกษาและฝึกซ้อมเป็นรายบุคคล บัณฑิตที่มีโรคประจำตัวและบัณฑิตที่เข้ารับโดยวิธีพิเศษ ต้องแจ้งให้กรรมการฝึกซ้อมของคณะทราบล่วงหน้า ลำดับการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร 1. การเตรียมตัวเข้านั่งประจำที่ในหอประชุม บัณฑิตต้องแต่งกายตามระเบียบ สวมครุยวิทยาฐานะ และไปรายงานตัวที่อาคารกงไกรลาศตามเวลาที่กำหนด ที่แถวบัณฑิตขณะเดินเข้าหอประชุมจะมีการตรวจเกี่ยวกับการแต่งกายและข้อห้ามต่างๆ และต้องเดินผ่านเครื่องตรวจโลหะก่อนเข้าหอประชุม หากมีเสียงดังจะถูกตรวจยึดสิ่งของต้องห้ามไม่ให้ติดตัวเข้าหอประชุม 2. การถวายความเคารพ เมื่อสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินถึงหอประชุมพ่อขุน Ramkhamhaeng มหาราช ให้ทุกคนลุกขึ้นยืนตรงถวายความเคารพ และยืนรอจนเสด็จพระราชดำเนินเข้าสู่ที่ประทับ ถวายความเคารพอีกครั้งแล้วนั่งลง การนั่งในหอประชุม บัณฑิตต้องนั่งด้วยอาการสำรวมและสุภาพ ห้ามนั่งไขว่ห้าง คุยเสียงดัง หรือลุกขึ้น เว้นแต่ลุกขึ้นเพื่อไปเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร โปรดจำไว้ว่าก่อนลุกจากที่นั่งหรือกลับเข้าประจำที่นั่ง ให้ถวายความเคารพทุกครั้ง วิธีถวายความเคารพ บัณฑิตชาย ใช้วิธีถวายคำนับ โดยยืนชิดเท้าในท่าตรง แขนทอดแนบข้างลำตัว โค้งคำนับ ก้มหน้า ตามองพื้น บัณฑิตหญิง ใช้วิธีถอนสายบัว โดยยืนชิดเท้าในท่าตรง แขนทอดแนบข้างลำตัว วาดเท้าไปข้างหลัง ย่อตัวลงจนเท้าเกยกัน ไม่เขย่งเท้า ก้มศีรษะลงตามองพื้น บัณฑิตชายและบัณฑิตหญิงปฏิบัติเหมือนกันคือ ยืนตรงเท้าชิด หน้าพระที่นั่ง ยกแขนขวาขึ้นจากลำตัว ไม่กางแขนและข้อศอก ตั้งฝ่ามือ หัวแม่มือตั้งขึ้นเล็กน้อย นิ้วที่เหลือชิดกัน ไม่ต้องเกร็งมือ ยกแขนให้สูง ปลายนิ้วชี้อยู่ระดับกึ่งกลางแนวสันปกปริญญาบัตร แล้วช้อนฝ่ามือลงมาจับกลางสันปกปริญญาบัตร 3. การเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร ผู้เข้ารับพระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์เข้ารับเป็นลำดับแรก ต่อด้วยบัณฑิตเกียรตินิยม และต่อด้วยบัณฑิตแต่ละคณะ เมื่อบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งคนแรกเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร ให้บัณฑิตทุกคนปรบมือเพื่อเป็นเกียรติ เมื่อถึงเวลาเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร อาจารย์ประจำคณะจะให้สัญญาณแก่บัณฑิตในแต่ละแถว ลุกขึ้นพร้อมกัน ให้ถวายความเคารพ แล้วหันซ้าย เดินออกมายืนด้านข้างของหอประชุม โดยหันหน้าเข้าหาเวที ในการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรบนเวที เมื่อบัณฑิตเดินมาถึงจุดดอกจันที่หนึ่งก่อนขึ้นบันไดเวที บัณฑิตคนแรกและคนต่อๆไปของคณะทำความเคารพ หันหน้าไปทางเวที แล้วเดินขึ้นไปบนเวที เพื่อรอคณบดีอ่านคำกราบบังคมทูล เมื่อคณบดีเริ่มอ่านคำกราบบังคมทูล บัณฑิตคนแรกและคนต่อไปของคณะเดินเป็นแถวตรง คล่อมตามแนวเส้นยาวบนเวที บนเวทีให้บัณฑิตเดินชิดกันให้มากที่สุด ครุยชนครุยไปถึงจุดดอกจันที่สองบนเวที ทำความเคารพแล้วเดินต่อไปตามแนวเส้น ให้ชิดกันให้มากที่สุด จนถึงสุดแนวเส้น เมื่อคณบดีขานชื่อ ให้บัณฑิตก้าวเท้าชิดกัน เหยียบบนจุดเครื่องหมายที่กำหนดไว้ ซึ่งเป็นจุดหน้าที่ประทับ พร้อมยื่นมือรับพระราชทานปริญญาบัตร ม้วนมือเข้าถือปริญญาบัตรแนบอก จากนั้นก้าวเท้าถอยหลัง 5-6 ก้าว โดยเฉียงออกไปทางขวามือของตนเอง ประมาณ 45 องศา มายังจุดดอกจันที่ 3 ชิดเท้าทำความเคารพ หมุนขวา เดินลงบันได มือขวายังคงถือปริญญาบัตรแนบอก ไม่เอาลงจนกว่าจะถึงที่นั่งของบัณฑิต และไม่เดินแกว่งแขน เมื่อเดินถึงหัวแถวที่นั่ง ให้ถวายความเคารพก่อนเดินเข้าที่นั่งทุกครั้ง เมื่อถึงที่นั่ง ให้ถวายความเคารพอีกครั้งก่อนนั่งลง และให้ถือปริญญาบัตรแนบอกไว้ตลอดเวลา จนกว่าจะเสร็จพิธีพระราชทานปริญญาบัตร พิธีพระราชทานปริญญาบัตรจะใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมง โดยไม่อนุญาตให้บัณฑิตออกนอกห้องประชุม ดังนั้นบัณฑิตจะต้องทำธุระส่วนตัวให้เรียบร้อยก่อนเวลาเดินแถวเข้าหอประชุม เมื่อเสด็จพระราชดำเนินเข้าสู่ภายในหอประชุม ดนตรีบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี ให้บัณฑิตยืนตรงถวายความเคารพ หลังจากทรงบูชาพระและเสด็จพระราชดำเนินไปประทับพระราชอาสน์ บัณฑิตทั้งหมดถวายความเคารพแล้วจึงนั่งลง เมื่อบัณฑิตคนสุดท้ายเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรลงจากเวทีแล้ว ผู้แทนบัณฑิตเดินไปยังไมโครโฟนด้านหน้าเวที บัณฑิตทั้งหมดลุกขึ้นยืนและถวายความเคารพพร้อมกัน
ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทราบฝ่าละอองพระบาท
มือถือปริญญาบัตรเฉียงแนบอก
ข้าพระพุทธเจ้า
ผู้แทนบัณฑิตนำถวายกล่าวคำปฏิญาณ
จักเทิดทูนและจงรักภักดีต่อ
บัณฑิตทุกคนกล่าวตาม เมื่อผู้แทนบัณฑิตจบคำกราบบังคมทูลด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ให้บัณฑิตทุกคนถวายความเคารพพร้อมกัน แล้วยืนตรงรับพระราชทานพระราโชวาท
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ข้าพเจ้ามาปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัย Ramkhamhaeng อีกวาระหนึ่ง ในพระปรมาภิไธยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขออวยพรให้บัณฑิตใหม่ทุกคนและทุกท่านที่มาร่วมในพิธีนี้ ประสบความสุขความสำเร็จและความเจริญสวัสดีโดยทั่วกัน
เมื่อจบพระราโชวาทแล้ว ให้บัณฑิตทุกคนถวายความเคารพ เมื่อมีเสียงดนตรีดังนำขึ้น ให้บัณฑิตเปล่งเสียงร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีพร้อมกันดังๆ จบแล้วถวายความเคารพพร้อมกัน เมื่อเสร็จพิธี สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จะลาพระ และเสด็จพระราชดำเนินออกจากห้องประชุม ให้บัณฑิตทุกคนถวายความเคารพ แล้วหันแถวเข้าสู่ทางเสด็จพระราชดำเนิน รอจนกว่าจะเสด็จพระราชดำเนินผ่านพ้นหอประชุม และเพลงสรรเสริญพระบารมีจบ บัณฑิตจะออกจากหอประชุมอย่างเป็นระเบียบ ตัวอย่างการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรที่ไม่ถูกต้อง บัณฑิตยืนไม่เหยียบจุดเครื่องหมายที่กำหนดไว้หน้าพระที่นั่งเวลาเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร บัณฑิตไม่เดินคร่อมเส้นที่กำหนดไว้บนเวที บัณฑิตเดินห่างหน้าพระที่นั่งทำให้เข้ารับช้า ก้าวเท้าถอยหลังสั้น เมื่อถอยออกทำให้ชิดกับคนที่กำลังเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรทำให้ได้ภาพถ่ายที่ไม่สวยงาม พื้นรองเท้าหลุดบนเวที ทำผมปิดหน้าด้านซ้ายทำให้ได้ภาพไม่สวย ธนบัตรและกระดาษทิชชู่หล่นบนเวที ขอให้บัณฑิตทุกคนเอาใจใส่ในการฝึกซ้อม เพื่อให้สามารถเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรได้อย่างถูกต้อง คล่องแคล่ว และเป็นระเบียบ เพื่อชื่อเสียงและเกียรติคุณของบัณฑิต และมหาวิทยาลัย Ramkhamhaeng ของเรา มหาวิทยาลัย Ramkhamhaeng ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินมาพระราชทานปริญญาบัตรให้แก่บัณฑิตลูกพ่อขุน ตั้งแต่รุ่นที่ 1 ถึงรุ่นที่ 7 และได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเป็นผู้แทนพระองค์เสด็จพระราชดำเนินมาพระราชทานปริญญาบัตรให้แก่บัณฑิตของมหาวิทยาลัย Ramkhamhaeng เป็นประจำทุกปี